คุณหิ้วเงินสดไป ลงตัง
ใช่ครับ
ออกรถให้เขาเลย
ออกไปเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือตอนนั้นผมซื้อน่าจะประมาณสองสามแสนนะครับ
เป็นชื่อใคร
อ่าชื่อเขาครับตอนตอนที่ไปที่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 เต็นท์
นี่
ศูนย์
รถอะครับเขาก็เราก็หอบเงินสดอะแล้วก็ไปวางเลยแล้วตอนนั้นเขาจะมีเอกสารมาให้ความเป็นจริงอะผมเซ็นชื่อเองก็ได้เราก็ไม่ได้หรอกแหมมาแบบนี้แล้ว
ไม่ได้
น้อง เซ็นชื่อน้องเลย
หนักสุดเท่าไหร่
ก็ก็ไปสุดน่าจะเป็นเป็นรถครับ ถ้าไม่นับค่าหน่วยกิตอะไรเงี้ย ผมก็ไม่กล้าจะอ่านด้วยว่าเป็นสายเปย์ว่าณในที่เนี้ยผมก็รู้ว่ามีคนที่เปย์หนักกว่าผมก็คือพี่โน่ ผมก็ไม่กล้าหรอก
ไม่มีไม่ได้เคยเปย์เขาเรียกคนซื้อกินคนซื้อกินไม่ได้เรียกว่าเปย์
ไม่แต่พ่อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เปย์แบบว่ามีเหตุมีผลนะ
ครับ
อืม
ครอบครัวลูกเมียไม่เคยเปย์เลย
ไม่ฮะ
อ่า
เออเปย์แต่คนนอกครอบครัวตลอด
ครับผม
ค่ะพ่อ
เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ดีตรงไหน
ใช่
ครับผม
โทษนะคะนั่นเปย์หรือจิตอาสาเอ่ย
ชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
มีแต่ให้
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าพี่ป๋องเป็นคนที่ชีวิตมีแต่ให้
จริง
มีแต่ให้ใช่ไหมพูดถึงในอดีตเดี๋ยวคนทางบ้านเขาจะเข้าใจผิด
ถูกต้องครับ ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้เอง
ใช่
เมื่อวานนี้ก็อดีต
เล่นก่อนเล่นก่อน
เมื่อวานนี้ก็อดีตถูกต้อง
ตุ้ยตั้งใจฟังใหญ่เลยเดี๋ยวผมผมจะเดินตามรอยพี่เลยครับพี่
ตุ้ย อยากรู้อย่าตามมามันหมดเยอะ
อ่า
คือถ้าย้อนกลับไปสมัยเริ่มต้นจากรายการวิทยุครับเริ่มพอมีสตางค์อะไรเงี้ยครับ
อืม
คือก็ชอบเด็กที่อายุน้อยกว่า ครับผมไม่ชอบคนรุ่นเดียวกันหรืออายุมากกว่า
ไม่ชอบไม่ชอบเลย
น้องเขาขาดเหลืออะไรแล้วพี่ช่วยเหลือเขายังไงบ้างคะ
ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทครับประเภทน้องที่ทำงานก็จะมีสองแบบแบบแรกก็คือน้องๆที่ทำงานให้ความสุขกับเรา อันนี้ก็จะเป็นหนักพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
เช่น
อะไรอะอะไรอะ
ไมโครเวฟตู้เย็น
ตู้เย็นแอร์ทีวีแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กน้อยเช่นไอ้เตาอบไมโครเวฟอะไรแบบเนี้ยอ่าก็จะเป็นแบบนี้คืออันนี้
ประเภทที่หนึ่ง
ซื้อให้เลย
แล้วพอเขาได้ครบแล้วเขาติดต่อมาอีกไหม
เราต้องเป็นคนติดต่อไป
เชียร์ต้องติดต่อผ่านผู้จัดการของเขาด้วยนะ
ทำไมพี่รู้ล่ะ
เพราะพี่ก็พยายามติดต่อไปแต่คิวไม่ว่างเลย
อืม
จริงไหมไม่เคยเกินอายุสิบแปดที่พ่อให้
ก็ก็ส่วนมากจะประมาณอายุประมาณนี้ครับ
แหม่
จริงหรือไม่ที่
เป็นเป็น
ครับ
คุณให้รถมินิเขาทั้งคันเลย
เออถ้ามินี่นั่นกันชัยครับกันชัยครับ
โบยเก่งโบยเก่ง
ผมไม่ถึงมินิผมแค่ฮอนด้าสามประตู
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
คุณหิ้วเงินสดไป ลงตัง
ใช่ครับ
ออกรถให้เขาเลยเด็กคนนั้นชื่ออะไรครับ เรื่องราวมันเป็นยังไงน้องเขาขาดสนอะไรยังไงแล้วเราก็
ไม่ได้ขอหรอกครับจริงๆแล้วคือพอเราเริ่มทำงานนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องก็เรียนมหาวิทยาลัยแล้วเราก็เห็นว่าการเดินทางเขาเนี่ยอาจจะลำบากไปหน่อยเราก็คิดว่าเราพอ
อืม ครับ
support ได้แล้วคิดว่าถ้างั้นเราน่าจะออกรถให้เขาเขาจะได้ขับรถไปลงไปเรียนได้สะดวกหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อันนั้นคือคบกันนะพี่
ครบครับ
อ๋อต้องคบนะ
แล้วออกไปเท่าไหร่ออกไปเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือตอนนั้นผมซื้อน่าจะประมาณสองสามแสนนะครับ
เป็นชื่อใคร
ใชื่อเขาครับตอนตอนที่ไปที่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 เต็นท์
นี่
ศูนย์
รถอะครับเขาก็เราก็หอบเงินสดอะแล้วก็ไปวางเลยแล้วตอนนั้นเขาจะมีเอกสารมาให้ความเป็นจริงอะผมเซ็นชื่อเองก็ได้
อ่า อ่าฮะ
เราก็ไม่ได้หรอกแหมมาแบบนี้แล้ว
ไม่ได้
น้อง เซ็นชื่อน้องเลย
นี่เปย์หนักเงี้ยรู้ หลอกไหมเขาหลอกเราไหม
ไม่ครับ คือผมไม่ถ้าเป็นยุคนี้อย่างที่เราบอกว่าจะมีเสียนู่นเสียนี่สายเปย์ใช่ไหมผมว่าตอนนั้นผมเข้าใจความรู้สึกแล้วคือเวลาที่เรารักใครชอบใครอะ
อ่ะ อ่า
อะไรที่เราสามารถ support ให้เขาได้แล้วน้องเองเขายังไม่มีรายได้
อ่า อ่
อืม
ใช้ในการที่เราเป็นแฟนหรือเรารู้สึกว่าเราคบกันอะอะไรที่เราสามารถให้ได้อะผมก็เต็มใจให้ไม่ว่าจะเป็นค่าหน่วยกิตรถ
า อืม
เปย์หนักสุดเท่าไหร่
ก็ก็ไปสุดน่าจะเป็นเป็นรถครับ ถ้าไม่นับค่าหน่วยกิตอะไรเงี้ย